สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว นี่ครับ หนังสือ Tokyo ghoul ก็อันนี้เพื่อนผมให้เนาะ ครับ เป็นหน้าข้างหลังนี่ก็จะเป็น ไอ สุกิยามะเนาะภาครีนะ เป็นลายสิบเก้า โตเกียวกูล อันนี้ก็ลูกน้องไอสุกิยามะนะ เดี๋ยวเราจะมาดู อ่าเปิดมาหน้าแรก หน้าแรกนะครับ เจอคาเนกิ เนาะ มันถือถุงอะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นถุงหัวคนมั้ง แล้วก็อันนี้ก็ เนื้อเรื่อง ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครเนาะ นี่นะก็เป็นอย่างนี้นะครับผม หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ซื้อได้ที่ร้านทั่วไปเนาะ เห็นไหมครับ Tokyo ghoul ผมจะเล่าเรื่องตลกของเพื่อนผมให้ฟังนะครับ คือ เพื่อนผมเนี่ยมันอ่านโตเกียวว่าท็อกโยครับ <laughs> ไม่รู้มันอะไรของมันมันอ่านว่าท็อกโยเนาะ ก็ต้องขอลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ